ปาร์ตี้ปาตองโกค่ะ เพชรเฮ็ดปาตองโกมาสู่หมู่พวกกินค่ะปาตองโกที่ดีสูตรเพชรค่ะ เพชรกัญญาทำเองนะคะ เบิงปาตองโกนอร์เวย์มันต้องแบบจังสีนะคะ <laughs> เป็นยังไงแซ่บบ่เคยกินมาฉันก็บอกแล้วเห็นบ่
แซ่บผิดบ่ปกติ
ไอ้กรรมกรวังหันเห็นเขาหิวแห้งนะเอาอันนี้มาเลย เดี๋ยวถ้าเฝ้านี้ถ้ากรรมกรสิเอาอันนี้มาให้กินเขาต้องต้วยนะคะอยากให้อร่อยต้องต้วยแล้วก็ใส่ปาก
แซ่บคักเห็นหน้าตา
โอ้ นี่บอลาเอานี่บอลาเล่า เอาเออว่าลืมค่ะ เอารถส่งมาส่งพี่นิ่มค่ะ พี่นิ่มดีเจประจำออสโลนะคะ นี่คือหลอดซองค่ะหลอดซอง นี่คือร้านของพี่นิ่มค่ะ เป็นร้านเทค โอ้ดอกนี้เหี่ยวสงสัยจะตายค่ะ ได้เวลาค่ะ ไปทาสีต่อหลังจากที่ไปขนสันมาเนาะค่ะ บอกได้เลยว่าลืมใส่หมวกกันน็อกค่ะ ถือตำรวจจับกระโตไผโตมันเด้อค่ะ ตำรวจบ่ย่านปานใด ย่านนักเรียนที่ว่าเพชรเคยสอนแม่นบ่ล่ะค่ะ เอ้า ครูอีหยัง มีแต่สอนฉันให้ใส่หมวกกันน็อกใส่หมวกกันน็อกที่เจ้าของบ่ใส่นะอายนักเรียนเด้อค่ะเด้อเขานะ ไปค่ะ ไปทาสีซอยเพชรแน่ ได้ปลาตอกโกถุงหนึ่งมาซอย มาสู่หมู่กินค่ะ แป้งอย่าบอกเด้อว่าข่อยเฮ็ดเองข่อยบ่ได้เฮ็ดเองค่ะ เพื่อนเอวิไลคือเก่าล่ะค่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ใส่ดูมันมี
เอาคือเอาแต่คุณครู
มันบ่มีอันที่ว่านี่แหละอันนี้
ปาร์ตี้ปาตองโกค่ะ เพชรเฮ็ดปาตองโกมาสู่หมู่พวกกินค่ะปาตองโกที่ดีสูตรเพชรค่ะ เพชรกัญญาทำเองนะคะ เบิงปาตองโกนอร์เวย์มันต้องแบบจังสีนะคะ เป็นยังไงแซ่บบ่เคยกินมาฉันก็บอกแล้วเห็นบ่
แซ่บผิดบ่ปกติ
ไอ้กรรมกรบางหันเห็นเขาหิวแห้งนะเอาอันนั้นมาเลยเดี๋ยวถ้าเฝ้านี้ถ้ากรรมกรสิเอาอันนี้มาให้กินเขาต้องต้วยนะคะอยากให้อร่อยต้องต้วยแล้วก็ใส่ปาก
แซ่บคักเห็นหน้าตาจังซี่
กรอบกรอบ หน้าตาบ่ดีแต่ว่าแซ่บดีเรื่องแล้วก็เฮ็ดขายอยู่อ้าว จักเสียเงินไปไว้ไสค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะกินต่อกันเลย <coughs> I love you
อยากตะ
ว่าจะบอกถึง
เบบี้ อ๋ออ๋ออ๋อ
อันช่วงนี้ก็มีความฮักกันนะคะเขาก็เลี้ยวเห็นเป็นหัวใจเขาเห็นเป็นเด็กหน่อยบางนะคู่รัก
Se da, forskjell da.
เขา
Se, se.
ว่าอะไรนะ โอ้เมื่อยแขนค่ะไปบ่ทันหอดไสเมื่อยแล้ว สิบ่เป็นลมก่อนบ่คะ
นั่นล่ะค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะตะล่อนมาทั้งวันได้เวลาทาสีทาสีแล้วกะสิกลับบ้านค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเจอกันว่าเพชรสิพาไปเฮ็ดอีหยังคลิปหน้าค่ะ ตื่นเต้นบ่ค่ะ ตื่นเต้นบ่ค่ะ สวัสดีค่ะ
หาเรื่องด่าคนอื่น มีคนออกอยู่บ่
ฉันบ่ เหนียวไป เอาว่าพอแล้วล่ะ เหนียวแล้วก็พอแล้ว เพราะว่ายิ่งเคี่ยวยิ่งน้ำออกว่ะ
ใส่กล้วยใส่กล้วยนะปะ
ใส่กล้วยหน่วยนึง กัญญาณมาช่วยหม่าม้าหน่อย